สวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนศิริภัจจ์การแพทย์แผนไทยนะครับ ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเรื่องพิกัดตรีต่อนะครับพิกัดตรีต่อไปเราก็จะมาพูดถึงพิกัดตรีทิพยรสนะครับ คำว่าพิกัดตรีทิพยรสก็คือการจำกัด จำนวนตัวยา ที่มีรสดีหรือรสเลิศนะครับ3อย่าง นะฮะซึ่งประกอบไปด้วย โกฐกระดูกกะลำพักและขอนดอก นะครับโกฐกระดูกกะลำพักขอนดอกอันนี้นักเรียนที่ศึกษาเภสัชกรรมเวชกรรมไทยก็ต้องจำได้นะครับนี้มาดูในรายละเอียดกัน โกฐกระดูกนั้นเป็นส่วนของรากนะครับรากแห้ง ซึ่งมันจะมีรสมันสุขุมหอมนะครับรสนี้สำคัญเหมือนกันนะครับรสมันสุขุมหอมก็แก้ในลมในกองเสมหะบำรุงกระดูก นะครับ ส่วนกะลำพักนั้นเป็นสมุนไพรหรือเป็นเภสัชวัตถุที่ได้จากแก่นของต้นสลัดไดและต้นตะตุ่มทะเลหรือ แก่นต้นตะตุ่มทะเลซึ่ง นะมีอายุหลายปีแล้วก็ มีเกิดราขึ้นไปเป็นราชนิดที่ให้ประโยชน์นะครับไปเกิดราขึ้นก็เลยมีลักษณะของ ต้นของแก่น ที่มีลักษณะเฉพาะตัวมีเอกลักษณ์นะครับ ต้นไม้ที่ให้แก่นกระลำพักก็มี2ชนิดก็คือจำไม่ดีนะครับคือสลัดไดและก็ตาตุ่มทะเลนั่นเอง นะครับ กระลำพักนั้นจะมีรสขม แก้ลม แก้พิษเสมหะ นะบำรุงตับปอดด้วยนะกระลำพักแก้ลมแก้พิษเสมหะบำรุงตับปอด และเป็นตัวยาที่สำคัญที่เข้ายาแก้ไข้หรือยาเพื่อบำรุงหัวใจ นะครับกระลำพัก ส่วนตัวที่3คือขอนดอกนะครับขอนดอกก็เป็น ส่วนที่ได้เป็นเภสัชวัตถุที่ได้จากแก่นของต้นพิกุล นะหรือต้นกระแบกหรือตะแบกนะครับก็เป็นเนื้อไม้ที่มีราลงไป นะในต้นพิกุลหรือตะแบกซึ่งตามโบราณนั้นเรา ก็ไม่รู้ว่าทราบได้ไงว่าเขาเห็นประโยชน์ตรงนี้ได้อย่างไรเนาะก็มีการบันทึกต่อกันมานะครับเป็นราที่เข้าไปจับกินแก่นของต้นพิกุลหรือกระแบกหรือตะแบก ขอนดอกนั้นก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเดี๋ยวเราดูก็จะเห็นชัดเลยว่าขอนดอกมีจะเป็นจุดขาวๆอยู่แทรกตาม เนื้อไม้และแก่นไม้เขา ในขอนดอกนั้นก็จะมีกลิ่นหอมรสจืด นะบำรุงตับปอดบำรุงหัวใจบำรุงครรภ์ แก้ลมกองละเอียดลมวิงเวียน บำรุงทารกในครรภ์ ทำให้หัวใจชุ่มชื่นแก้เสมหะแก้เหงื่อแก้ไข้ร้อนเพื่อตีโทษ นะครับดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีสรรพคุณแก้ในกองลมนะกลมโดยเฉพาะลมกองละเอียดนะบำรุงตับปอดหัวใจ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของตรีทิพยรสซึ่งประกอบไปด้วยโกฐกระดูกกระลำพักขอนดอก อันนี้มาดูกันครับ อันนี้กูโกดกระดูก นะมีลักษณะนะเป็นเหมือนรากไม้แห้งอันนี้ก็จะพวกนี้จะสั่งมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีนเป็นส่วนใหญ่ อันนี้เป็นแก่นกระลำพักซึ่งเหมือนไม้ที่ถูกเผา นะฮะมีเนื้อไม้และขอนดอกขอนดอกจะเห็นจุดลักษณะว่าจะมีจุดขาวๆเป็นดอกๆแทรกอยู่ตามแก่นและเนื้อไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาขอนดอกนี่ทุกคนต้องจำได้นะครับเป็นนะ นี่มาดูในรายละเอียดของแต่ละต้น ตัวโกดกระดูกนั้นนะครับอันนี้ลักษณะถ้าเรามองเผินๆเหมือนก้อนกระดูกนะฮะกระดูกโคนกระดูกสัตว์นะครับแล้วก็กลิ่นก็ค่อนข้างฉุนแรงเหมือนกัน ซึ่งต้นไม้ก็เป็นลักษณะพืชล้มลุก นะฮะก็มาจาก ซาอัสซูเรีย นะครับแรปป้าคลาร์กตัวนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นลักษณะต้น นะฮะเป็นคล้ายๆมองไกลๆเหมือนพวกผักเลยนะฮะเหมือนพวกผักกาดผักอะไรนะครับ อันนี้ก็จุดเด่นนี่โกดกระดูกเองเนี่ยถ้าเรามองผิวข้างนอกก็จะมีรูพรุนคล้ายกระดูกเลย นะพอผ่าเข้ามาข้างในก็คล้ายเป็นรูพรุนๆนะครับกลิ่น บางคนร้อนกลิ่นหอมสรรพคุณแก้ลมวิงเวียนหน้ามืดตาลาย นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วน สรรพคุณส่วนหนึ่ง ทีนี้มาดูต้นสลัดไดเราก็คงจะเห็นกันบ่อยๆนะฮะเวลาไปเที่ยวตามสวนสาธารณะหรือ บริเวณบ้านคนต่างๆนะฮะเป็นต้นตระกูลตะบองเพชรนะที่มีหนามรอบเลยนะครับมีหนามตามใบนะฮะเป็นก้านต้นซึ่งเป็นเหลี่ยมๆนะครับต้นสลัดไดอันนี้ก็อยู่ก็จะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Euphorbia antiquorum นะครับ Euphorbia ซึ่งอยู่ ในชั้นหรือคลาส Euphorbiaceae นะครับ Euphorbiaceae นั่นเองนะครับอันนี้เป็นสลัดได ซึ่งก็จะให้ ต้องอายุมากก็แก่นของเขาก็ นะเวลาลามันเข้าไปเกิดขึ้นก็กลายเป็น นะฮะ กะลำพักนั่นเองนะครับ ส่วนต้นตะตุ่มทะเลนี่ฮะ อันนี้ตะตุ่มทะเลนี่ก็มีพิษมากนะครับโดยเฉพาะยางหรือยางในต้นของเขาเนี่ยจะทำให้ถ่ายแรงมาก แต่ที่เรามาใช้เป็นกะลำพักก็คือแก่นของต้นเขาที่อายุมากๆแล้วก็มีลาลงไปกิน ส่วนยางของเขามีพิษอันตรายมาก ก็เคยมีคนเล่าว่า ชาวทะเลเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ไปเอา ก้านกิ่งของเขาหรือลำต้นเขาไปปักนะโดยเฉพาะไปเลี้ยงหอยแมงภู่ นะหอยแมงภู่ตัวนั้นถ้าใครไปก็ไปเกาะนะเติบโตขึ้น นี้เขามาขายเราเราก็ไปกินก็จะท้องร่วงอย่างรุนแรง นะครับ แม้แต่กิ่งก้านเขานะครับก็มีคนเล่าว่าเวลาไปป่าแล้วก็ไปชายทะเลไปเอากิ่งก้านเขา มาหุงข้าว ควันของเขาก็ไปลงในข้าวก็ทำให้กินแล้วท้องร่วงได้เหมือนกัน นะอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีพิษ จากยางของเขาแต่ถ้าเป็นแก่นสลัดใดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องตัวนี้นะครับ อันนี้ก็แก่นของต้นพิกุล นะอันนี้ต้นพิกุลครับพิกุลสด นะครับต้นพิกุลสดนะฮะอันนี้มีดอกเราก็ใช้เป็นดอกพิกุลเราก็ใช้เป็นทางยาอยู่ในเป็นพวกเกสรทั้ง5อยู่แล้วแต่แก่นของเขาที่ลาขึ้นก็กลายเป็นขอนดอกนะครับ นี่มาดูในรายละเอียดพิกุลนั้นเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ นะครับเปลือกต้นรสฝาดฆ่าแมงกินฟันได้ ส่วนกระพี้ซึ่งรองมาจากเปลือกจะมีรสเมาเบื่อแก้เกลื่อน แก่นรสขมเฟื่อนบำรุงโลหิต นะแก่นบำรุงโลหิตส่วนใบเมาเบื่อฝาดสรรพคุณฆ่าเชื้อกามโรค ดอกฝาดกลิ่นหอมแก้ลมบำรุงโลหิตจะเห็นว่าแก่นกับดอกนั้นบำรุงโลหิต รากรสขมบำรุงโลหิตด้วยสรุปแล้วนะราก นะฮะดอกแล้วก็แก่นก็บำรุงโลหิตแก้เสมหะ อันนี้ก็คือสรรพคุณของต้นไม้ ชื่อว่าพิกุลต้นนี้นะครับ ทีนี้มาดูทุกกระแบก กระแบกเนี่ยมันมีลักษณะต้นไม้อื่นที่คล้ายคลึงกันด้วย ตัวกระแบกเองเนี่ยเห็นไหมถ้าเรามองตามไป ตามทางเขามักจะปลูกไว้ นะ มันจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับ ต้น <coughs> ตัวอินทนิลนะนี่จะมีลักษณะคล้ายต้นอินทนิลและสลา ทีนี้สังเกตก็มีการท่องกันว่า ดูที่ลำต้นนะมีการท่องว่าอินทนิล นะครับแต่ตะแบกเรียบก็คือผิวของต้นเนี่ยจะเรียบคล้ายๆกับลำต้นฝรั่ง นะครับตัวกระแบก แต่ถ้าบอกน้องมองดอกไกลๆแล้วมันจะคล้ายกันนะให้ดูที่ลำต้น นะอันนี้เป็นต้นกระแบก นะครับ จะเป็นลักษณะเรียบคือผิวเรียบไม่ได้แต่เขาก็อันนี้เป็นรอยร่องรอยของ เป็นชั้นๆเหมือนลักษณะเป็นชั้นแต่จริงๆมีความเรียบอยู่ในแต่ละชั้น นะอันนี้เป็นต้นกระแบกซึ่ง แก่นของเขาที่มีลาลงก็กลายเป็นขอนดอกนั่นเอง แต่อีกตัวที่คล้ายกันนะในมองนะ การคล้ายกันของมองเพราะมันเป็นตระกูลเดียวกัน นะเสือเหลา นะดอกสีม่วงเป็นช่อคล้ายกันกระแบก และอินทนิล ในอินทนิลเองก็ยังแบ่งเป็นอินทนิลน้ำกับอินทนิลบกอีก นะครับนะเพราะอินทนิลเนี่ย คือสรรพคุณมันเลยต่างกันตัวตะแบกเนี่ยเราก็จะใช้เปลือกต้นรสฝาดแก้บิดท้องเสีย ส่วนอินทนิลเนี่ยใช้ใบ นะแก้เบาหวานได้อันนี้แต่ลักษณะมองฟอร์มใบแล้วจะคล้ายกัน งั้นให้แยกกันว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันสลากระแบกและก็อินทนิลนะครับ อาจารย์ก็เลยขยายความรู้ไปทีนี้พอดูลำต้นเห็นไหมกระแบกจะออกเรียบ ส่วนอินทนิลก็จะเขาบอกอินทนิลแตกมันจะมีเนื้อรอยร่องแตก สลาก็แตก <coughs> แต่แตกเป็นแนวยาวนะฮะอันนี้ก็จะแตกเป็นช่วงๆซึ่งการมองตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตได้อย่างหนึ่ง เวลาเราไปสวนสาธารณะไปดูสมุนไพรกันก็คงต้องใช้เกณฑ์ตรงนี้ช่วยแยกเหมือนกันนะครับ ลักษณะดอกอินทนิลน้ำกับอินทนิลบกก็มองกันเผินแล้วคล้ายกันมาก นะครับค่อนข้างแยกมากแยกยากมากนะครับอินทนิลน้ำกับอินทนิลบก เห็นไหมอินทนิลน้ำกับอินทนิลบก นะผิวก็แตกๆคล้ายๆกันนะครับ คงดูลำบากนะฮะคงลำบาก นะอันนี้เป็นจุด นี้มาดูคำว่าตะแบกกัน ตะแบกก็เป็นชื่อพื้นเมืองหรือกระแบกกระแบก ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Lagerstroemia floribunda Jacq อยู่ในวง Rutaceae นะครับ Rutaceae ชื่อสามัญคือบองเกอร์ นะจะเรียกกระแบกกระแบกไข่กระแบกนากระแบกนะก็แล้วแต่เรียกกันไป ทีนี้ ดูลักษณะวิสัยต้นไม้เป็นไม้ผลัดใบเรือนยอดเป็นพุ่มกลมโคนต้นเป็นภูพรสูง เปลือกต้นเรียบนี่นะฮะเป็นมันสีเทาหรือสีเทาอ่อนอมขาว นะครับให้สังเกตตรงนี้เปลือกต้นเรียบเป็นมันสีเทาหรือสีเทาอ่อนอมขาว มีแผลเป็นหลุมตื้นๆตลอดลำต้นนะเป็นลักษณะเหมือนแผล มีหลุมตื้นๆส่วนใบเป็นใบเดี่ยวเรียงตรงกันข้าม ใบรูปใบหอกกว้างประมาณ 5-8 เซนติเมตรยาว 12-20 เซนติเมตรก็ค่อนข้างใหญ่ยาว ใบแหลมโคนใบรูปลิ่ม นะขอบใบเรียบหรือเป็นคลื่นเล็กน้อย นะแผ่นใบหนาใบแก่จะเกลี้ยงใบอ่อนสีชมพูหรือสีแดงมีขนสั้น ส่วนดอกก็เป็นดอกสีชมพูอ่อนหรือม่วงอ่อน ออกเป็นช่อแบบช่อแยกแขนงตามซอกใบ ปลายกิ่ง ช่อดอกจะยาวประมาณ 3-40 เซนติเมตรนะเป็นช่อเลยนะฮะ ก้านช่อดอกและดอกตูมก็มีขน นะสีน้ำตาลปกคลุมอ่อนๆนะที่ก้านช่อนะครับมีขนปกคลุมด้วยกลีบเลี้ยงจะมีอยู่ประมาณ 10-12 สัน 12 เส้น นะครับปลายจะแยกออกเป็น 5-6 กลีบ นะครับมีขนสีน้ำตาลด้านนอกและก็ปลายกลีบด้านใน กลีบดอก 6 กลีบ บานเต็มที่กว้างประมาณ 2.5-3.5 เซนติเมตร ส่วนผลนั้นเป็นผลแตกรูปไข่สีน้ำตาลแตกเป็นภู 5-6 ภู เมล็ดแบนสีน้ำตาลและก็มีปีกด้วย ประโยชน์รากใช้เป็นยาแก้ปวดกล้ามเนื้อ นะครับ แล้วก็ ปวดกล้ามเนื้อ มีไข่เปลือกไข่ชงดื่มอันนี้เนี่ย อันนี้ต้องขอแก้ไขนะครับประโยชน์ตรงนี้นิดนึง ส่วน นี่รากเป็นยาแก้ปวดกล้ามเนื้อ นะ ส่วนเปลือกก็ชงเป็นยาแก้ เปลือกก็ลดฝาดนะครับเปลือกต้นเนี่ยก็จะเป็นยาแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียเพราะมันลดฝาดนะครับ นั่นเอง ต่อไปมาดูตัวอีกตัวหนึ่งที่มันคล้ายกันอินทนิลน้ำนะครับอินทนิลน้ำ ชื่อสามัญไทย บางคนไปเรียกตะแบกดำ นะบางที อินทนิลน้ำก็ทางใต้เขาเรียกนะครับมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Lagerstroemia speciosa เห็นไหมคนละชื่อกันแต่อยู่ในวงเดียวกันเห็นไหม Lythraceae ตัวนี้ สรรพคุณของอินทนิลน้ำเปลือกรสฝาดขมแก้ไข้แก้ท้องเสียคือเปลือกของอินทนิลน้ำกับเปลือกของตะแบกนั้นก็มีสรรพคุณคล้ายกัน ส่วนใบรสจืดขมฝาดเย็นนี่ครับใบของอินทนิลน้ำก็จะต้มชงน้ำดื่มแก้โรคเบาหวานขับปัสสาวะเป็นยาลดความดันได้ด้วย นะเพราะช่วยขับปัสสาวะนั่นเอง เวลาที่คนไข้รับประทานยาปัสสาวะจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความดันลดลง เมล็ดรสขมแก้โรคเบาหวานแก้นอนไม่หลับ ส่วนแก่นของต้นอินทนิลน้ำก็มีรสขมต้มดื่มแก้โรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการและแก้โรคเบาหวานนะที่แก่นเขาก็สามารถต้มแก้โรคเบาหวานหรือปัสสาวะพิการได้ ส่วนรากนั้นรสขม นะแก้แผลในปากคอเป็นยาสมานท้องนะก็คือรสฝาดมีขมและสมานท้อง นะจะเห็นว่าเปลือกของต้นอินทนิลน้ำกับ ตะแบกนั้นมีสรรพคุณคล้ายกันแต่ใบของอินทนิลน้ำก็ใช้แก้เบาหวานแก้ปัสสาวะพิการนะครับ นะอินทนิลน้ำนะครับเห็นไหม ดอกสวยงามเป็นสีชมพู อมม่วงนะฮะเห็นไหมต้นเขา จะไม่เรียบนะมันจะแตก นี่อินทนิลน้ำซึ่งเราก็เจอได้ทั่วไปตามถนนหนทางที่เขาปลูกไว้นะครับ ส่วนอินทนิลบกนะครับ เห็นไหมถ้าจะดูชื่อวิทยาศาสตร์คือ Lagerstroemia macrocarpa Wall นะครับอันนี้เป็นชื่อเต็ม ชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อ scientific name ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Chair อยู่ในวง Family Lythraceae นะครับ บางคนก็เรียกชื่ออื่นคือกากะเลากาสะเหลา นะครับจ้อล่อ นะครับพวกนี้ก็เป็นชื่อ ซึ่งมองเผินๆแล้วคล้ายกันมากนะครับดูยาก อินทนิลบกเห็นไหมนี่ใบเขา ลำต้นเขาก็คล้ายกันนะครับคล้ายกันมาก นะอินทนิลบก ลูกดอกนะครับ มองเผินๆก็ค่อนข้างคล้ายกัน อินทนิลบก บางรูปก็ยังเอามาสะสม ปนกันปนเปกันเหมือนกัน นะครับซึ่งก็แยกยากนะครับ ส่วนสลาหรืออาจจะเรียกอีกอย่างว่าอินทรชิต อันนี้เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางโตช้าผลัดใบด้วยสูง 10-20 เมตร เรือนยอดทรงกลมทึบ ใบดกกิ่งโน้มลง รอบทรงพุ่มเปลือกต้นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ มีรอยแตกเป็นทางยาวตลอดลำต้นนี่ไงจุดเด่นนะฮะ เป็นรอยแตกถ้าเราดูจากต้นเป็นรอยแตกทางยาวตลอดลำต้นเลย นะครับ ที่เราเห็นภาพไปแล้ว ใบเดี่ยวออกตรงกันข้ามรูปขนานกว้าง 6-10 เซนยาว 16-24 เซนติเมตรปลายเรียวแหลมเป็นติ่งโคนมน เนื้อใบหนาปานกลางเส้นใบมีขนนุ่มทั้งสองด้านดอกสีม่วง ม่วงอมชมพูหรือม่วงกับขาว ออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งก็เหมือนคล้ายๆกันกลีบเลี้ยงเชื่อมกันเป็นรูปถ้วย ปลายแยกเป็น 5-8 แฉก ส่วนกลีบดอกส่วนใหญ่เป็น6กลีบ รูปกลม รูปกลมบางยับย่น ขอบย้วย โคนคอดเป็นก้านสั้นๆเมื่อบานเส้นผ่าศูนย์กลาง 3-4 เซนติเมตร เกสรตัวผู้จำนวนมาก ผลรูปเกือบกลมผิวแข็งยาวประมาณ2เซนติเมตร ผลแห้งแตกตามยาว 5-6 ภู เมล็ดมีสีน้ำตาลเข้ม จำนวนมากเลยนะครับมีปีกขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ต้นสลาวนั้นขึ้นตามป่าเบญจพรรณป่าดิบป่าชายหาด พบทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกภาคกลางลงไปถึงประจวบคีรีขันธ์นู่นเลย สรรพคุณนั้นเอาใบบดผสมกำยานใช้ทาแก้ผดผื่นคันได้ อันนี้สรรพคุณของสลาวนะครับจุดเด่นที่อาจารย์อยากให้แตกต่างคือมีรอยแตกแยกเป็นทางยาวตลอดลำต้น นะก็จะทำให้เราแยกง่ายขึ้นส่วนใบนั้นคล้ายกันดอกคล้ายกันมากสรรพคุณของสลาวก็คือใบบดกับกำยานใช้ทาแก้ผดผื่นคันได้นะครับ อันนี้สลาวเห็นไหมมีรอยแตกตลอด ถึงทางยาวเลยสลาวหรืออินทรชิตนั่นเอง ถ้ามองไกลๆก็จะสวยสลาวจะไม่เอ๊ะมันกระแบกหรือเปล่ามันสลาวมันอินทนินนะครับก็ไปดูกัน นะครับอันนี้ก็ต้นนะนี่นะดูสังเกตรอยแตกนะฮะเห็นไหมรอยแตกยาวเลยก็น่าจะสังเกตง่ายนะครับ แต่ดูจากใบแล้วอะไรค่อนข้างลำบาก นะ อินทนินน้ำก็มีอินทนินบกก็มี เห็นไหมชื่อจะต่างกันอินทนินน้ำ Lagerströmia speciosa นะครับส่วนอินทนินบก นะครับ ก็มาก็คือ Lagerströmia นะโทษทีนะ Lagerstroemia speciosa อันนี้จะเป็น L จุดก็คือ Lagerstroemia macrocarpa Wall นะฮะเห็นไหมว่าชื่อเวชศาสตร์มันแตกต่างกัน นี่มาดูเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งอินทนินน้ำกับอินทนินบก เปลือกต้นจะสีเทาหรือน้ำตาลอ่อน นะครับ ค่อนข้างเรียบอาจจะแตกสตก เกล็ดเป็นแผ่นบางๆบ้างเล็กน้อย ใบเกลี้ยงใบเรียวแหลมผลิใบอ่อนเต็มต้นพร้อมออกช่อดอกสังเกตได้ง่ายคือที่ตำแหน่งของช่อดอกเป็นพุ่มทรงเจดีย์ชูตั้งเหนือเรือนยอด โดยรอบขนาดของดอกบานกว้างประมาณ 5-8 เซนติเมตร ออกชิดกันเป็นกลุ่มสีม่วงสด ม่วงอมชมพูจนถึงชมพูและสีจะจืดจางลงเล็กน้อยเมื่อดอกโรย ผลมีผิวขรุขระคล้ายเนื้อไม้ออกดอกช่วงฤดูร้อนมีนาถึงพฤษภา นี่อินทนิลน้ำ ก็จุดเด่นก็คือผิวของ นะครับ ผลมีผิวขรุขระคล้ายเนื้อไม้เลยคล้าย ส่วนอินทนิลบกลักษณะคล้ายอินทนิลน้ำมากเห็นไหมฮะแต่ใบและดอกและผลจะมีขนาดใหญ่กว่า ใบป้อมและกว้างกว่าอินทนิลน้ำ ปลายใบมนกว้างและแหลมเป็นติ่งสั้นๆดอกออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง ช่อดอกไม่ชูตั้งขึ้นเหนือเรือนยอด นะครับขนาดของดอกบานกว้างประมาณ 10-13 เซนติเมตร แต่ละดอกจะชิดกันเป็นกลุ่มดอกสีม่วงอมชมพูและสีจะจางซีดลงเมื่อเป็นสีขาวอมชมพูเมื่อออกดอกช่วง ฤดูร้อน นะครับมีชื่อ ว่ากาสะเหลาจอล่อนะบางที่ก็จะเรียกคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นต้องดูชื่อทางวิทยาศาสตร์ นะส่วนสะเหลาเห็นไหมก็เป็นชื่อวิทยาศาสตร์คนละต้นเปลือกต้นสีน้ำตาลดำมีคล้ำแตกเป็นร่องตื้นตามยาว นะอันนี้เป็นร่อง ส่วนกระแบกเปลือกต้นเป็นเรียบนะฮะกระแบกเรียบลื่นมันอันนี้ให้สังเกตตรงนี้เอง ครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่อาจารย์รวบรวมมาแล้วก็พยายามทำให้เห็นความแตกต่างนะครับ อันนี้ก็ขอจบ การบรรยาย นะครับ ตรีทิพรสก็เลยไล่ยาวมาถึง จริงๆมันเป็นโกฐกระดูกกระลำพักขอนดอกทีนี้ความเชื่อมโยงของ กระลำพักขอนดอก นะครับซึ่งมันมาจากต้นสมุนไพรพวกนี้อาจารย์ก็เลยหาเนื้อหาหรือก็เพิ่มข้อมูลเข้ามาเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบพิกัด นะครับตรีทิพรสไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ